ได้ครับไปมาหลายที่จนงงไปว่าล่าสุดผมไปไหนมานะ
อ่ะล่าสุดไปไหน
อ่า ล่าสุดไปไหนมาลูก
ล่าสุดไปไหนหนูมาจากไหน
จำได้ปะ มาจากบ้าน
ล่าสุดไปคอนเสิร์ตที่ มาเก๊ามา
อ๋อ
ใช่ครับไปทุกเดือนเลยจนแบบว่างงไทม์ไลน์ครับแต่ล่าสุดไปมาเก๊ามาครับ
เป็นไงบ้างคะแบบว่า on tour เลย
ใช่ครับทัวร์คอน Dreamcatcher ครับก็เป็นที่ที่ สี่ก็ที่คือที่มาเก๊าครับใช่ก็หลังจากนี้ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก2เดือนอาจจะมีคอนเสิร์ตคู่ของผมกับเฮีย
ว้า
ใช่ครับเราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นจะมี Dreamcatcher อีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับถ้าทุกคนยังอยากดูอยู่
อันนี้บอกได้แล้วว่ามีคอนเสิร์ตกับเฮีย
จะขายบัตร
บอกอ๋อใช่จะขายบัตรวัน
บอกไปแล้วด้วย
บอกไปแล้วด้วย <laughs> จะขายบัตรวันที่6กันยาครับ
ถือว่าเป็น
คือแบบ
ครั้งที่2ครับเพราะว่า ครั้งแรกจัดไปเมื่อ2ปีที่แล้วครับแล้วก็ครั้งปีที่แล้วจัดคอนเดี่ยวปีนี้เราก็เลยมาจัดคอนคู่ครับ
จริงๆพอมันกลับมาคู่กันโจทย์มันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยากไหมสำหรับเราที่ต้อง create อะไรใหม่
อืมก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยผมอ่ะจะแบบไปหลายแนวมากหลาย way มาก
สุดมันนี่เบ
ใช่ใช่
เยอะมากเดาไม่ถูกแล้ว
คือไปทุกแบบทุกแบบเลยครับใช่ไม่ว่าจะคอนคู่คอนเดี่ยวคือหลายแนวเพลงหลายภาษาแล้วก็ มีทั้งเท่สวยน่ารักเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำมาเยอะแล้วจนครั้งนี้ก็คือมันก็ยากเหมือนกันครับว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูดีล่ะ
ๆอ่ามันเหลือเพื่อชีวิตกับเรากับลูก
อืม
ได้ไหมพอไหวไหม
เพื่อชีวิตไอ้ที่ผมก็ฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพื่อชีวิตเพราะว่าป๊าเปิดครับ
เออ เออ
ลองไหม
คุณ
เช่นเพลงอะไร
ลองไหม
พ่อชอบ
เพลงอะไร
บัวลอย
บัวลอยอย่างเงี้ยเหรอ
บัวลอย
บัวลอยก็เคยฟังครับ
วันที่พบ
แต่พเนจรอะไรสักอ๋อ พอจะรู้อยู่นะครับแต่ร้องไม่ได้หรอกครับแต่ว่าพอจะรู้อยู่
ค่ะก็ต้องรอติดตามนะว่าจะได้เป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับแต่ผมว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตในคอนเลยครับ <laughs> มัน
ทำไมมันไกลตัวไปเหรอ
ไกลตัวผมไปหน่อยครับไม่อยู่มา อยู่กับแฟนๆมา4-5 ปีนี่ทุกคนไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยเพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลย เลยบอกเลยว่าในคอนนี้ก็คงไม่มีหรอกครับ
ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่มี
<laughs>
แต่ว่าจะเห็นได้เห็นอะไรบ้างคะเพราะว่าเป็นแบบคอนครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับก็เป็นคอนเซปต์ Crazy in Love <coughs> อย่าง เป็นความคลั่งรักแต่ว่า
วิอะไรนะข้างล่าง
เป็น
อุ้ย
ใช่ใช่ครับคลั่งรักเพราะว่าก็อยู่กับเฮียมานานแล้วไปเลยคิดว่าเอาเป็นคอนเซปต์นี้ละกัน
อ๋อ เขาเป็นคอนเซ็ปต์ประจำคู่เราเหรอ
ค่ะยังอ๋ออืมไม่นะ
อะไร
ไม่ ไม่แต่ปกติมันก็ดู feel ข้างรักอยู่แล้ว
ปกติก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแต่ว่าครั้งนี้แบบจะมาคลั่งรักแบบไหนแต่คิดว่ามันมีแบบไฟลุก เลยก็มีครับใช่
สีชมพูผสมแดงอย่างนี้เนาะ
อาจจะสี
ข้างรักสีชมพูแล้วก็แดง
อาจจะแดงไปเลย
ไฟไหม้เหรอ
แต่ว่ามันต้องมี story ต้องมีมือที่สามไหมคะมาแบบว่า
ที่น้องบอกไฟลุก
อ่ะ
สร้างเรื่องสร้างราวอะไรเงี้ย
เลยแรงเลยเหรอ อ๋อเหรอ
มือที่ ใครจะรับเล่นเป็นมือที่สามครับ
พี่แจม
ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเลยแต่ว่าก็สนุกแน่นอน
ผู้เสนอความคิด
ใช่สนุกแน่นอนครับคือผมอะในหัวมีหลายอย่างมากที่ อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
เอามีในใจแล้ว
อืม มีครับ
แล้วบอกเฮียไหมว่าเราอยากทำอันนี้
บอกเพราะว่าเราก็นั่งนั่งประชุมกันเหมือนกันครับคือผมมาชอบอะไรที่มันผาดโผนแต่บางทีก็กลัวว่ามันผาดโผนเกินไป
เออ
ทำไมหนูจะยังไง ชวนเฮียทำอะไรตีลังกา
แบบ ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันแบบสูงสูงอย่างเงี้ย
แต่ตีลังกาอะไรอย่างนี้เราก็ทำมาหมดแล้วนะคอนเสิร์ตสวนสลิงอะไรเงี้ย
ใช่ เอาสลิงสลิงแค่แบบปกติก็คือแค่ขึ้นไปมันก็บินมัน
อ่า
เบไปครับมันเบมาก
แล้ว แล้วคือหนูจะทำอะไร
ตีลังกาขึ้น
แกะสลิง
หนูจะเอาสลิงออกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ถอด
ยากไปยากไป
หรือว่าหนูแบบว่าหนูขายเกมคู่กันแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีหนูกับเฮีย
ไม่มีใครขึ้นเวที
วิทยาไงให้ดูไปจบจอย
ยากไป
รู้แล้ว
อยากไป
หนูควรเล่นตลก
โอ
ได้กับเฮียเอ้อน่ารักเล่นตลก
อ๋อทอล์กโชว์เหรอครับ
เออลองไหมลองสมุก
บนเวที
เป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชวนชื่นเชิญยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
งานได้โน
ได้
ได้ไหมเอาน้องมาแกล้ง
เป็นไอเดียที่ดีไหม
มีไหมตลกตลกหนูได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าเฮียน่าจะทำได้เพราะว่าเฮียชอบพูดไปเรื่อยครับ
แหม
เฮีย
แหม
อะไรนะ
เราก็คนไทยคนหนึ่งมีบัตรประชาชน
แต่ผมมา
13หลักด้วย
ผมพูดไปเรื่อยไม่เก่งแต่เฮียเขาชอบเล่นมุกเขาพูดไปเรื่อย
เออเราก็ร้องเพลงชาติไทยชัดนะ
เออ
เพลงไทยด้วยนะเราอ่ะ
แต่ผมก็คนไทยอยู่เหมือนกัน อืมสรุปวันนี้มาขายคอนเสิร์ตคู่ของซีนุนิว
ใช่เกริ่นไว้ก่อนเผื่อจะแบบ
<laughs> วันนี้
เมื่อกี้เราขายคอนเสิร์ตพิดาไปละ
อ่าครับ
ฝากแฟนๆแม่
อืม
อ่ะ
ติดตาม
ครับครับอ้าว
อันหนูต้อง ไม่หนูต้องให้เห็นมันมิฉะนั้นมันจะแบบ
มันมีที่คอด้วยครับ มันมีหนึ่งสองและสามเลย
แล้วคือหนึ่งสองและสามนี่มันมาจาก
คนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวหรือเปล่า
หนึ่งและสองมาจากคนเดียวส่วนสามอันนี้เป็นของคู่
เอา
ใส่คู่กัน
อันนี้อวด
เดี๋ยวแป๊บนึงของคู่กันอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นใส่คู่กันครับ
อ๋อคือวันนี้ทำไมต้องใส่มาครบ ขนาดนั้นนะคะอวดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะใส่อันไหนครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ก็ ชอบมันสวยครับใส่บ่อย
เรียกว่ามาออกงานคนเดียวเลยต้องมี
ต้องมีของคู่เออ
แต่ปกติเวลาออกคนเดียวอะชอบหยิบ มาใส่ครับมันมีชิ้นอื่นด้วยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ทำไมอะมัน
คือแผ่นเสียงมันตกร่องเหรอเมื่อกี้
จะได้อุ่นใจเหรอ
<laughs>
จะได้แบบว่า
อุ่นใจไหมก็ เวลามองก็สวยจังแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ
ชอบของไหมคะชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบของ
ชอบขอ
แล้วคนให้
คนให้
คนให้คนให้
ล่ะคะ
คนให้
คนให้ด้วย
คนให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
เขาก็รู้ว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวพี่รอติดตามคอนเสิร์ตเนาะ
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต ZeeNuNew อนาถเอ้ยไม่ใช่อนาถ อนาถเท่าไหร่2 ปีที่แล้ว ZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับก็จะจัดวันที่ 25 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับจัด 1 วันแล้วก็จะเปิดขายบัตรวันที่ 6 กันยายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันแล้วอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นเองครับก็ฝากทุกคน กดบัตรด้วยนะอยากจะให้ทุกคนได้ไปดู ว่าแบบเราสองคนจะมีโชว์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้างแล้วก็เราก็จะมี guest ด้วยใช่ครับก็รับรองว่าวันนั้นทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบว้าวเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอนอะไรที่เราสองคนไม่เคยทำนะครับก็ฝากกดบัตรกันเยอะๆเลยถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยครับ
เอานี่หน่อย กีฬาสีหน่อย
เราเล่นอะไรก่อนที่อยากรู้
เห็นไปซ้อม
ใช่
ธนูใช่ไหม
ใช่ มีซ้อมยิงธนูครับแล้วก็
ซึ่งยิงตีแบบ
ในคลิปก็มี ตีแบด
บอกว่าซ้อมยิงธนูแต่จริงๆแล้วคือตีแบด
ที่แบบ ยืนดูหลอก
<laughs> คนนึงลงได้หลายอย่างครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเล่นอะไร
เออ
แต่ผมเลือกลงสองอย่างนี้เพราะว่าอย่างอื่นไม่อยากเล่นครับไม่ใช่แนวเลยก็คือ ลง ซ้อมยิงธนูก็แข่งยิงธนูซ้อมแบดแล้วก็อาจจะได้ลงแบดหรือเปล่า
อ้าวแล้วธนูที่เราซ้อมมาลูก
ใช่ผม
ก็ลงธนูไง
ก็ อาจจะไม่ได้ลงครับ
แป๊บนึงนะ
<laughs> อาจจะ
ซ้อมยิงธนูแต่ไม่ลงเงี้ยหรอ
อ๋อก็คือซ้อมสองอันแล้วค่อยไปอะไรนะไปวัดดูว่าเขาจะให้เราผ่านอันไหนเหรอ
อาจจะ รอเล่นไม่ใช่ เออเขาว่าให้เราเลือกว่าเราอยากจะลงอะไรก็คือเราก็เลือกอันที่เราอยากทำแหละจริงๆเลือกเพราะว่าสนองนี้ตัวเองเลยครับคืออยากคือติดใจยิงธนูตั้งแต่ในซีรีส์ข้ามฟ้าแล้วแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันสนุกจังแล้วก็เราก็พอทำได้นะเพราะว่ากีฬาอย่างอื่นอะไรเงี้ยอย่างบอลอย่างบาสอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่แนว
เออ
ใช่ครับก็เลยเป็นเลือกกีฬาที่อาจจะไม่ต้องขยับตัวเยอะละกันแต่เน้นความแม่นยำ ซึ่งก็ไม่
คิดว่าแม่นไหมเท่าที่ไปซ้อมมา ขิงไปเลยว่าเรา
แต่เพื่อนๆบอกว่าเราแบบเราแม่นมากเลยนะ
คือตอนยิงในซีรีส์อะครับมันเป็นธนูอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเหมือนแบบ ถนัดกับอันนั้นไปแล้วอะแต่พอมาเป็นอันเนี้ยมันเป็นธนูที่ จริงจังมากเหมือนแข่งแบบโอลิมปิกเบอร์นั้นเลยครับเป็นธนูที่ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็ แบบเขาใช้แข่งกันจริงๆอ่ะแล้วรู้สึก ไม่ถนัด แล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับคือก็ไม่รู้ว่าวันยิงจริงอาจจะยิงเข้าหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมแบบโอ้ยยิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าคาดหวังครับมันจริงอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้ แล้วก็มีคนอื่นๆที่วันไปซ้อมด้วยกันนะเห็นว่ายิงได้ยิงดีก็มีครับหลายคนเลย
ก็รอดูวัน เสาร์
วันเสาร์นี้30ครับใช่ก็คือรวมเด็กทุกคนในค่ายเลยน่าจะสนุกมากๆเลยครับได้เล่นกีฬาได้ทำอะไรใหม่ๆที่แบบเล่นกีฬานี่ใหม่มากทุกคนอาจไม่ค่อยได้เห็นนุนิว เล่นกีฬาออกกำลังกายเท่าไหร่ในวันนั้นก็จะได้เห็นนะครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะ
ประวัติศาสตร์เลยอาจจะเห็น
ซึ่งเราจะวิ่งแต่10 โมงเนี่ย3 ทุ่ม
<laughs> แต่เตะบอลให้ดูด้วย
ดูนี่
ไม่เตะ
ต้องเตะแล้วต้องเตะแล้ว
ไม่ถ้าเรา
พูดเล่น
ยิงข้าวเดี๋ยวแม่แม่มีอัดฉีด
ผมพูดเล่นผมไม่ได้ลง
เสียง
จะให้ผมไปเตะบอลหรอน่ากลัวมาก
รับรองนิวเตะบอล
ไม่มี
ไม่ได้มันได้พูดไปแล้ว
ให้เฮียเป็นโก
เออ
เราเป็นคนเตะ
เขาไปวิ่งเล่นอยู่
เขาบอกว่าเตะเข้าประตูละหมื่น เตะเข้าประตูละหมื่น
รองั้นผมลงเลยครับ ลูกละหมื่น
เมื่อกี้เรายังเสียงหลงว่าไม่ทันเลย
อาจจะเห็นไปวิ่งเล่นข้างสนามแล้วกันอาจจะไม่ได้ลงไปสนามหรอก
เราลองไปเป็นโกดูถ้ากินไม่ได้
โอ้โห เอาถ้าเขาเตะอัดหน้าผมขึ้นมาล่ะทำยังไงล่ะ
ให้เฮียบังไงให้เฮียช่วยบัง
เฮียแหละเขาจะเป็นคนเตะ
เลือกไงเลือกโอเคค่ะ
เอาเลยค่ะ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
อ่ะ นุนิวกล้องพี่นะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
อันนี้นิวอันนี้ต้องฝั่งพี่จ้าลูกมีความสุขจ้า ทำท่ายิงธนูพี่หน่อยครับทำท่ายิงธนู
ไม่สิเราทำท่าเตะบอลสิ ต้องเตะทำท่าเตะบอล
เตะบอลยังไงอะครับ เฮ้ย
ไม่
อ้าวเขาไม่ใช่ขาดเขาไม่เตะกันตรงนี้หรอ
ไม่ อะไรติดรองเท้าอ๋อไม่ใช่อ๋อนึกว่าอะไรติดรองเท้า
อนุนิวกล้องนี้หน่อยลูกกล้องนี้หน่อยค่ะอนุนิวกล้องนี้หน่อยลูก
ทำอะไรเนี่ย
ผมทำอะไรอยู่
ตรงนี้หน่อยครับ
ตีแบตได้ใช่ไหมตีแบตตีแบตตีแบต ตีแบต
ตีแบตตรงนี้เลยกลางพารากอน
โชว์ลีลาก่อนเลย
ที่โชว์มาไม่มีนะคะ
คุณทำอะไรอยู่ตรงนี้ ครับ
เดี๋ยวเรามีอยู่มุมลูก
ครับ
ลูกด้วยขอบคุณครับ
ขอสองแขนค่ะขอสองมือ
สองแขน
นิว
ครับ
มาตรงนี้ฝั่งนี้เลย
ครับ
ฝั่งนี้เลยลูกมา อีกลูกนะลูก โอเคครับ
ไม่เห็นว่าใครมันคู่น้อง ใครตอบน้อง
ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวมาลูกนึง โอ้ยใส่โลโก้เลยอ่ะ
ครับ
อ่ะน้องนิวนิววางกล้องนี่หน่อยลูก ไม่มีใครแล้วน้องจะไปแล้วนะ
นิวนิว
เอาของโทรศัพท์
คนนี้จ้ะ
มีเสิร์ตนิดนึง
ไปทั้งหมดเลยค่ะ Come on Barbie Let's go party
Come on Let's go.
ขอถ่ายรูปไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคฉันเห็นโอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตค่ะน้องนะคะ